สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวก่อสร้างบ้านวันนี้พามาชมแบบบ้านไทยประยุกต์ใต้ถุนสูง BP08 ซึ่งส่งมาจากทางเจ้าของบ้านจังหวัดอยุธยากันค่ะ สำหรับแบบบ้าน BP18 เป็นบ้านที่มีลักษณะปล่อยใต้ถุนโล่งตามแบบของบ้านเรือนไทยดั้งเดิม เพื่อใช้เป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับพบปะและทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว หรือจะใช้เป็นพื้นที่จอดรถยนต์ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยภาพรวมของบ้านหลังนี้ได้ก่อสร้างตามแบบมาตรฐานด้วยโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความแข็งแรง และยังได้นำไม้มาเป็นวัสดุในส่วนของประตูหน้าต่างอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นบ้านอีกหลังที่มีความสวยงามและน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ทางบ้านป่าตาลต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้นำแบบบ้านไปก่อสร้าง และได้ส่งรูปเข้ามารีวิวค่ะ สำหรับท่านที่สนใจแบบบ้านสามารถติดต่อสอบถามตามที่ได้แจ้งไว้ท้ายคลิป และขอฝากติดตามการรีวิวบ้านหลังอื่น ซึ่งก่อสร้างทั่วประเทศได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ